สวัสดีค่ะ พบกับคลิปยาวของช่องสีรุ้ง กุญแจแห่งการตื่นรู้ มาให้ไพ่เป็นสื่อกลางในการนำคีย์สำคัญในการตื่นรู้ของเพื่อนๆ ไปสู่ใจกลางหัวใจของเพื่อนๆในวันนี้กันนะคะ กระเด้งออกมาเลย คีย์สำคัญของเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆมีความพร้อมนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเรียนรู้สิ่งที่เพื่อนๆกำลังทำเนี่ย มีความรู้เต็มที่เลย ตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะ เพื่อนๆมีความพร้อมมากๆเลยนะคะ ที่จะลงมือทำในสิ่งที่หัวใจของเพื่อนๆเรียกร้องมานานแสนนานนะคะ อาจจะเป็นจิตวิญญาณภายในอะค่ะ ที่ผลักดันให้เพื่อนๆกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆอยากทำมานาน ก็มาดูว่าคีย์สำคัญของเพื่อนๆในวันนี้คือสิ่งใดต่อนะคะ จิตวิญญาณภายในอยากจะบอกอะไรต่อกับเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆปลีกวิเวกนะคะ อยู่อย่างสันโดษเพื่อที่จะมีสมาธิ สมาธิในการสื่อสารกับ Higher Self มากขึ้น สื่อสารกับตัวตนภายในมากขึ้น เพื่อที่จะได้เป็น เอ่อ สัญญาณว่าสิ่งใดที่ Higher Self นำทางนะคะ ก็ฟังเสียงภายในเยอะๆนะคะ ฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงภายใน อยู่กับตัวเอง อย่างเป็นสมาธินะคะ มาดูกันต่อว่า Higher Self อยากบอกสิ่งใดกับเพื่อนๆคะ ในสิ่งที่เพื่อนๆกำลังอยากจะลงมือทำในวันนี้อ่าสิ่งที่เพื่อนๆอยากทำเนี่ยมันนำพาไปสู่ความสุขสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะ มันเป็นความสุขความรัก พลังงานแห่งความรักของเพื่อนๆ ในจิตวิญญาณของเพื่อนๆเนี่ย กำลังนำพาไปซึ่งความสุขความสำเร็จนะคะเพื่อนๆ ก็มาดูกันต่อว่า Higher Self อยากบอกสิ่งใดกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆอยากทำ Higher Self อยากแนะนำสิ่งใด ว้าว เพื่อนๆมีไฟมากๆเลยนะคะ มีความบรรเจิด มีความทรงพลัง มี passion ในการลงมือทำในทุกสิ่งที่เพื่อนๆอยากทำนะ เพื่อนๆสามารถลงมือทำได้เลยนะคะ เปิดเส้นทางความสำเร็จ เริ่มต้นก้าวแรกนะคะ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆมีจิตวิญญาณภายในเนี่ย เอ่อ นำทางฟังเสียงสัญญาณหัวใจให้ดีนะคะ passion ของเพื่อนๆพุ่งทะยานมากๆเลยนะคะ เอ่อ พยายามฟังทรายสัญญาณนะคะว่า ภายในเนี่ย ให้สัญญาณที่กำลัง นำพาให้เพื่อนๆทำสิ่งใด ไปเป็น step นะคะ ก็ การมีความเงียบอยู่กับตัวเองเนี่ยมันจะสามารถทำให้เพื่อนๆมีความ ได้ยินเสียงภายในของตัวเองมากๆอะค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ฟังเสียงหัวใจเงียบมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วสิ่งที่เพื่อนๆทำเนี่ย ก็สามารถนำพาไปสู่ความสุขความสำเร็จในชีวิตได้ และมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ พระพิฆเนศออกมาบอกว่า ทุกอย่างที่เพื่อนๆกำลังอยากทำเนี่ย เพื่อนๆมีความพร้อมอยู่ในตัวเอง มี passion จงฟังเสียงหัวใจให้เยอะๆนะคะ เงียบอยู่กับตัวเอง แล้วสัญญาณนั้นจะนำพาไปสู่ความสุขความสำเร็จ ในชีวิตของเพื่อนๆ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อยากจะมาเป็นกำลังใจในคีย์ในการตื่นรู้ของเพื่อนๆในวันนี้ ทุกอย่างเป็นการเริ่มต้นด้วยดี และเส้นทางแห่งแสงสว่างกำลังรอเพื่อนๆอยู่นะคะ ความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ เริ่มเข้ามาใกล้สู่เพื่อนๆแล้ว ลงมือทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวสิ่งใด ให้จิตวิญญาณภายในของเพื่อนๆนำไปสู่ความสุขความสำเร็จ เขาพร้อมที่จะนำทางเพื่อนๆไปสู่ ความสำเร็จนั้นแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้เปิ้ลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ